ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
เกาะลังกาวี ประเทศมาเลเซีย ด้วยพื้นที่ที่เป็นหมู่เกาะ มีความสูงต่ำของพื้นที่ไม่เท่ากัน การสร้างบ้านของที่นี่จึงออกแบบให้เข้ากับสภาพแวดล้อม และเน้นการใช้สอยเป็นหลัก โดยเฉพาะบ้านไม้โบราณ เรือนจำลองของนางมัสสุรีที่เป็นตำนาน ตั้งตระหง่านในร่มไม้เงา โดดเด่นด้วยลายฉลุเกือบทั้งหลัง บ้านไม้สองชั้นของนางมัสสุรี รอบล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่ สร้างความร่มรื่นเมื่อมาถึง ตัวบ้านยกใต้ถุนสูง พื้นที่ส่วนหนึ่งวางแคร่ไม้ไว้นั่งพักผ่อน ขณะที่อีกจุดหนึ่งของใต้ถุนเป็นพื้นที่เลี้ยงสัตว์ จัดวางเครื่องมือในการสีข้าวแบบโบราณ ถือเป็นการจัดสรรพื้นที่ใต้ถุนบ้านได้ตามการใช้สอย ตัวบ้านภายนอกมุงด้วยหลังคาทรงจั่วลาดต่ำ ให้เชิงชายยื่นออกมาจากตัวบ้านเพื่อกันฝนสาด บ้านนี้เด่นตรงจั่วหลังคา มีการตกแต่งลวดลายเชิงสัญลักษณ์ทางศาสนาไว้อย่างสวยงามลงตัว และยังมีช่องลมที่เจาะไว้เป็นวงกลมเพื่อระบายอากาศได้ด้วย รอบบ้านนั้นมีหน้าต่างถี่และกว้าง เน้นการรับลมถ่ายเทอากาศ และเป็นการเพิ่มแสงสว่างให้กับภายในบ้าน หน้าต่างด้านหน้าใส่เหล็กดัดเรียงในแนวตั้ง ซึ่งขอบหน้าต่างส่วนด้านล่างเป็นกรอบไม้ที่ฉลุสี่เหลี่ยมแบบง่ายๆ แต่สร้างลวดลายตัดต่อได้อย่างดี เช่นเดียวกันกับพื้นที่เหนือหน้าต่างที่ฉลุเป็นลวดลายไม้แบบมาลายู การตีไม้ฝา ไม้บังตา หรือไม้บริเวณบานหน้าต่าง จะตีเป็นแบบเฉียง ซึ่งแตกต่างจากของไทยเราที่ส่วนใหญ่จะตีในแนวนอน ผนังไม้ด้านอื่นๆ จะมีหน้าต่างที่ไม่กว้างนัก การฉลุก็จะไม่ทะลุเนื้อไม้เหมือนอย่างด้านหน้า คาดว่าคนที่ออกแบบบ้านสมัยก่อน ต้องการมีการสำรวจทิศทางลมเอาไว้เป็นอย่างดี เพราะภายในบ้านมีลมพัดผ่านทำให้เย็นสบายทีเดียว มุมมองจากภายในบ้าน เมื่อมองไปยังผนังด้านหน้าที่มีการฉลุลาย นอกจากความงามของลวดลาย ไม้ที่ย้อนแสงแล้ว ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ สามารถมองเห็นภายนอกได้อย่างชัดเจน นี่ถือเป็นกลวิธีของคนสมัยก่อน ด้วยนางมัสสุหรีมีลูกเล็ก จึงมีการเจาะพื้นบ้านไว้ในบริเวณที่ผูกเป เพื่อใช้ของลอดช่องระหว่างด้านล่างและด้านบน หรือเทน้ำทิ้งจากด้านบนลงใต้ถุนบ้านได้ทันที นอกจากตัวเรือนส่วนกลางที่เปิดโล่งแล้ว ยังมีการกั้นห้องโดยตีผนังแล้วเว้นพื้นที่ด้านบนไว้ แต่งเติมขอบผนังส่วนด้านบนด้วยงานไม้ฉลุที่ดัดแปลงมาจากรูปลักษณ์ที่อยู่ในธรรมชาติ และยังมีเรือนที่แยกออกเป็นห้องครัว สร้างแบบง่ายๆ ไม่เน้นความแข็งแรง แต่ใช้สอยได้อย่างลงตัว และหากมองจากภายในบ้าน ก็จะเห็นโครงหลังคาไม้ที่ออกแบบให้ลาดชัน ตีโครงไม้ให้มีความถี่ ดังรับจันทัน มีการแกะสลักให้เป็นรูปสามเหลี่ยมเพื่อความสวยงาม ลักษณะบ้านไม้โบราณของประเทศเพื่อนบ้าน บ่งบอกถึงวิถีชีวิตของคนในภูมิภาคนี้ได้อย่างชัดเจน เราสามารถนำรายละเอียดเหล่านั้นมาประยุกต์ใช้ในการตกแต่งบ้าน ให้มีลูกเล่นแบบกลิ่นอายของตะวันออกได้อย่างน่าสนใจ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่